พี่น้องครับอยากจะเชิญชวนมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมกันดารวิถีกันยาวๆนะครับเพราะมันมีรายละเอียดเยอะพอสมควรเริ่มต้นจากการนับประชากรครั้งแรกในตอนต้นของกันดารวิถีแล้วก็ในตอนท้ายๆกันดารวิถีก็มีการนับประชากรอีกเพราะว่าประชากรที่ถูกนับในล็อตแรกได้ตายหมดซึ่งมาจากการที่พวกเขาทำให้พระเจ้าโกรธแล้วพระเจ้าก็ได้สอนแล้วก็ได้กำหนดสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบพี่น้องครับพระคัมภีร์กันดารวิถีชื่อมันก็บอกว่ากันดารนะครับหนทางมันกันดารในที่นี้เนี่ยที่มันกันดารเพราะว่าคนอิสราเอลได้ไปทำผิดต่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าทรงให้วินัยกับเขาแต่ว่าแม้ว่าพระเจ้าจะให้วินัยกับเขาเนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีความดีของพระเจ้ามากมายการดูแลการปกป้องการให้มานาการนำด้วยเสาเมฆเสาเพลิงพระธรรมเล่มนี้จะทำให้เรามีกำลังใจนะครับในช่วงที่เรายากลำบากแม้ว่าความยากลำบากบางอย่างเราเป็นคนหาเรื่องมาเองนะครับหรือว่าบ่นแล้วบ่นอีกนะครับแต่พระเจ้าก็ยังสัตย์ซื่อดูแลเราตลอดเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะครับพี่น้องอยู่ด้วยกันยาวๆในกันดารวิถีกับ Living Life ติดตามชมด้วยกันนะครับพระเจ้าอวยพรครับ